สวัสดีครับผมอายุธคาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถ TOYOTA VIOS นะครับคันนี้เป็น TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า เอส ตัวท็อปสุดนะครับผมมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผมน้ำมันล้วนนะครับเป็นตัว เอส ไอ Vari นะครับเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับไมล์ดิจิตอลดิสเบรกสี่ล้อนะครับผม แอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับผมนี่นะฮะเป็นรถที่อึดถึกและทนที่สุดในโลกอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมไม่จุกจิกนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับผมคันนี้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับเจ้าของเดิมนะครับประกอบอาชีพชาวสวนและก็มีรถสิบล้อขนพวกชิปปิ้งต่างๆนะครับย่านนครชัยศรีนะครับผมคันนี้ขับมาจากแถวนครชัยศรีเลยนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นให้ดูรอบคันเลยนะครับสีสันโดยรวมมีสภาพตามการใช้งานนะครับอาจจะมีรอยแดดเลียบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับโดยรวมไม่น่าเกลียดนะครับยังเงาฉ่ำดีนะครับยังใช้งานได้ดีนะครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบเลยนะครับขายให้ในราคาถูกๆสำหรับคนงบน้อยเลยนะครับขายให้ในราคาถูกๆสำหรับคนงบน้อยนะครับเอาไปใช้งานกันแทนมอเตอร์ไซค์นะครับผมคันนี้เปิดให้เลยนะครับ เก้าหมื่นหกพัน บาท เก้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะปกติเราจะขายกันเป็นแสนแต่คันนี้เราขายให้สำหรับคนงบน้อยเลยนะครับผมนี่นะฮะเผื่อบางคนจะเอาไป ตกแต่งเสริมเติมแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนี่นะฮะภายในเป็นเบาะหนังนะครับผมสภาพหนังยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับก็จะมีรอยริ้วรอยตามการใช้งานของหนังบ้างเล็กน้อยนะครับผมสวยๆงามๆเลยนะครับนี่นะฮะ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับผมภายในก็อยู่ในสภาพที่ใสสะอาดดีนะครับเอาไปก็สามารถใช้งานได้เลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ นี่นะฮะ ด้านท้ายก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะตามสไตล์ Vios นะครับผม แม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบนะครับนี่นะฮะสวยๆงามๆนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ทที่จะติดนะครับ นี่นะฮะ ห้องเครื่องก็ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับเครื่องก็เดินนิ่งเรียบดีนะฮะนี่นะฮะ สวยๆงามๆเลยนะครับผมนี่นะฮะไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับมีแค่คราบเศษดินเศษฝุ่นตามการใช้งานทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คแล้วก็ไปทดลองขับกันนะครับ นี่นะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับผมนี่นะฮะสวยๆงามๆเลยนะครับ บอดี้สวยตามที่เคยบอกเลยนะครับ คันอื่นเราขายกันแสนขึ้นนะครับคันนี้เราขายแค่ เก้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นครับ เก้าหมื่นหกพัน บาททำไมถึงขายต่ำกว่าคันอื่นล่ะครับอ๋อมันมี สีสันอาจจะมีริ้วรอยมีแดดเลียบ้างนะครับตามการใช้งานทั่วไปเราก็ ขายให้ในราคาที่ถูกนะครับเผื่อบางคนอยากจะเอาไปเก็บสีเล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่นะฮะ รถโดยรวมสวยงามนะครับใช้งานได้ดี นี่นะฮะ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบทุกจุดนะครับผม มาดูด้านหน้ากันด้วยนะครับ ด้านหน้าก็ เนี่ยนะครับเม็ดอาร์คไม่เคยดึงเลยเห็นไหมอยู่สวยๆงามๆเลยนะครับ ภายในได้เบาะหนังด้วยนะครับ ได้ตกแต่งลายไม้ด้วยครับ ได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ
ประกันอุบัติเหตุ
วิทยุเดิมจากโรงงานก็ยังใช้งานได้ดี แอร์ยังเย็นฉ่ำนะครับ ได้เป็นไมล์ดิจิตอลด้วยนะครับ เลขไมล์วิ่งมาแค่ สองแสนกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ สองแสนกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ช่วงล่างเครื่องเกียร์ดีจบนะครับผมนี่นะฮะ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ กันแดด กันฝนนะครับผม ดีกว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ อยากได้รถราคาถูกๆ ไปใช้งานแทนมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับ มาดูรถได้ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ กรุงเทพปริมณฑลเราส่งฟรี ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผม บอกเลยราคาเบาๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ เราจัดให้เลยนะครับสำหรับ Toyota Vios ตัวท็อปสุดแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ขับขี่นิ่มเงียบนะครับ ขับดีนะครับ เดี๋ยวลองโยนลูกระนาดให้ดูนะครับ ขับโอเคเลยนะครับ นี่นะฮะ ผมเหยียบไปเลยนะครับ นี่นะฮะ ขับดีมากนะครับ โช้คเชือกดี หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ